อู้ ถึงทางเข้าบ่อแล้ว กิ่งไม้เยอะ โดนไฟไหม
โดนเนี่ยครับแต่มันไม่เป็นไรพับได้
อ๋อมันพับได้ นี่ครับกิ่งไม้เยอะครับต้องระวังครับ อู้ดู อาจารย์โอ้นี่สงสัยว่าช่องรอรถนี่หลับได้สบายเลยเนี่ย <laughs> สงสารอาจารย์โอมากแบบ ประตูแบบไพลอต เฮ้ยรถใครเซเนตอ่ะ ใช่อ่ะ นี่ครับก็มาถึงบ่อแล้ว นี่ ต้องระวังครับ รถแต่ง <laughs> นนท์เจอแบบนี้ทรมานไหมนนท์
ชินแล้วครับ
<laughs> ดูว่าเสียดนิดเดียวเอง ทางแคบมากครับ ดูว่าอู้ ประมาณนิดเดียว จื๊บโอ้โห ดูแบบทางแคบมากนะทุกคน <laughs> ฝั่งนี้ก็ต้นยางฝั่งนี้ก็ ทุ่งนา ดูแบบอืม อู้ <laughs> อู้ <laughs> เอาสำคัญว่ารถคันนั้นออกได้ไงเกียร์สามเนาะ
ออกออกตัวนี้ครับ
เออนู่นซับสองมันมันได้ออกหนึ่งนะ
โอเคเราช้าได้ครับ
ตอน ซับหนึ่งมามาถึงท้ายรถพิเนตนี่ซับสามมาเลยยาวเลย อืม
ช้ารอบช้า
คันนั้นนะนะ
ครับคันไหน
คัน
อ๋อ
เน็กหน้ายักษ์อ่ะ
ซียูอะ
ใช่
ช้าครับรอบ วิ่งล่องด้วยกันไป ไปสามสิบสามกลับสามสิบสามหกสิบกิโลนะวิ่งล่องด้วยกันแต่ตามไม่ทันสักคันเลย
อ่า
รถเซ็งเลย
<laughs>
ถ้าวิ่งเยอะเลย
อืม โอ้แต่แกเหมือนโหดจริงนะ อืม ก็ โอ้จานโหลอกได้เร็วมาก นี่เสียงหอบฮึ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 บ นี่ครับจอดรอ ถอยถอยฮะ
มาแล้ว
เออน่ะจี้ตูดจี้ตูดเลยนะ อู้แหลงยี่ดีจวดสายจวดเลย <laughs> นี่ครับโอ้โหจี้ตูดเอาอะ แรงอีลิง อะไรถอยไปแล้ว เมื่อกี้คล้ายๆเป็นเสียเนตรไม่ได้ไปหาหัวหน้าจุลุยเปล่า ของของ เอารถมาเข้าในนี่หมดสภาพอะ <laughs> ฝุ่นไม่ต้องห่วง <laughs> เสียเนตร ที่แรกว่าเมื่อเช้านี้เห็นว่าไปมงคลชัยนะทุกคนกลับมาแล้ว นี่ ครับอยู่กับผมไรซิงกัดดังซิงครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดแก <laughs>
โอ้
ไปแล้ว เอาของมาให้อาจารย์โอครับ อู้ฝุ่นเลย ฝุ่นเยอะจริงๆ อีเสเนตเสเนต มาจ้อมจ้อมมองมอง นี่ครับ <laughs> คือมาเร็วแท้
ดูเขาพักตัว ได้ประมาณกี่เที่ยวแล้วครับ
ที่พี่ถามเขาตอน ตอนบ่ายเนาะก็ห้าสิบเที่ยวแล้วอ่ะ
น่าจะหกสิบ
นายอยู่หกสิบน่ะ น่าจะได้อยู่ถึง นี่นี่แกจบคลิปแล้วแต่แกจะถ่ายอัดต่อนี่ <laughs> ต่อเนื่องต่อเนื่อง นานๆจะได้เห็นรถ นี่ต่อเนื่อง <laughs> เต็มแล้ว เสียเนตรครับ ช่วงนี้หัวหน้าโจ้ไม่ได้ออกงานนี่รถหกล้อ ไปอยู่คนละทีมเลยสามกัน อู้เสียงมันเดินหอบดีนะเวลาเดินเบาฮึบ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  เดี๋ยวเขาดูขาแรงก็จี้ตูดแป๊บเดียวนะ
ขอเลย
นี่ครับ
ตลกหลับสิ
<laughs> เห็นแก เห็นแกโพสเฟซบ่อยเลย
ครับ
เออยิ้ม ทางแคบๆเขานี่ แบบ ทรมานใจมาก แบบเฉียดกระจกนิดเดียวเองเนาะ
ครับ
เปิบเปิบดู บาบเบิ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 บ ดูครับทางออกแคบๆครับ ฝั่งนี้ก็ต้นยางอื้อ ดูเสียดนิดเดียว พลาดนี่คือจบ <laughs> นิดเดียวเอง ดูครับ ดูดูห่างนิดเดียว ห่างจากกระจกเออกระจกนิดเดียวเองครับ นี่แหละต้นนี้มันออกมาอันนี้นะ ดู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 อือ ดูอือ ดูทางพอดีกับรถเลย คานออกเรื่อยๆครับ ดูอู้ นิดเดียวจริงๆ <laughs> แบบโอ้แบบ อย่างนี้แบบลำบากใจมากอะ ตีนนิดเดียว เดี๋ยวต้นนี้ ดูดูดู นิดเดียวจริง โอ้เป็นเสี่ยวแทนได้ป่ะเนี่ย เสี่ยวท้องวาบ เดี๋ยว ถ้าเจ้ายักษ์มานี่สงสัยว่าเข้าไม่ได้นะ ถ้าเจ้ายักษ์มานี่จบครับ ไปแล้วตรงนี้ก็โล่งแล้ว ต้นยางนี่ห่างหน่อย ตอนเย็นนี่เป่ากองยังไงไม่ต้องสืบเลยนะ เป็น
เฮ้ยอันนี้ยังไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะ
แต่ถ้าวิ่งอยู่นู่นเยอะ ภาษา
อยู่กระสังอะนะ
นี่ฝุ่นมันนิดเดียว
อืม
ไม่ได้เป่าสองวันแล้ว
เมื่อคืนนี้ตรงนี้ฝนตกไหม
ไม่ครับ
โอ้ทำไมสายสิบฝนตกแรงแรง
ใส่โทรเอา
ใช่
ฟัง
บ่อสายเป็ดไอแซมนี่น้ำเต็มเลย
อันนี้ไม่ตก
ฝนตกไม่ทั่วไฟแล้ว แถวสายโทตกแรงนะเมื่อคืน ทางก็ ไม่ลำบากเท่าไหร่ แล้วจะได้กลับไปวิ่งนู่นอีกไหมไหม
ยังไม่รู้เลยน่าจะไม่ได้
น่าจะไม่ได้ไป
ที่เก้านี่ก็ไปงานเปิดตัวรถใหม่อีซู
วันที่เท่าไหร่นะ
ที่เก้า
วันที่เก้าเดือนนี้นะ
อยู่นางรอง
อ๋อศูนย์อีซูนะ
ครับ เขาเชิญมาให้ไป
อ๋อเขาเชิญให้ไป ก็ก็แบบเหมือนช่างเอี่ยวไปอย่างเงี้ยเปล่า
ครับ
ศูนย์แบบศูนย์อะไรเงี้ย
เขาเปิดเปิดเปิดตัวหกล้อรุ่นใหม่
อ๋อ นี่ครับน้องนนท์ก็จะวันที่เก้าจะไปเปิดตัวศูนย์รถหกล้อ นางรองบอก
ครับ
อ๋อแบบว่ารถมันทำออกมาใหม่นี่ก็เชิญเราไป
ใช่
รีวิวอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ไป ไลฟ์สดหรือเปล่า
อ๋อ แปลว่าสภาพมันจะเป็นยังไง
ครับ
ตัวใหม่เลยบอก
ตัวเขาบอกตัวใหม่ล่าสุด
เอาสักคันมา โอ้ไฟเลี้ยวซิ่งเลย รถเยอะนะตอนเย็นเส้นเนี้ย
กลับบ้านเลยครับ
ใช่ เมื่อวานนี้รถก็ตรงนิคมหกล้อชนกับรถเก๋งยับ
รับเลยครับ
ยับเลย สงสัย
รถใคร
ไม่รู้
คันสีอะไร
คันสีขาวเป็นรถรถหกล้อช่วงยาว น่าจะลากอ้อยเป็นรถเปล่าสงสัยเบรกไม่อยู่ ตรงหน้าโรงเรียนน่ะ เต็มเต็มกราบเลยบัมเต็มที่ อันตราย รถเก๋งมันอยู่เกาะกลางอย่างงี้ไง เหมือนว่าจะเลี้ยวไปฝั่งนี้หรือเปล่ารถหกล้อก็วิ่งมาทางตรง น่าจะผลักออกมาอย่างนี้หรือว่าไปอย่างนี้ไม่รู้ ตูดนี่บี้หมดอ่ะ
รถเก๋ง
ใช่
คนไปไหน
ไม่เป็น รถหกล้อไม่เป็นไรเลยไหมหน้าเนอร์นี่ไหมไม่เป็นไรเลย แต่ตูดรถเก๋งนี่บี้เข้าไปเลยโอ้โห
คนละราคาเนาะ
ใช่ เล่นของแข็งด้วย <laughs> ล็อกกี้นี่แหละ
รถเก่าๆหนาเลย
รถ อืม นี่ขึ้นมอครับ
ตรงนี้โรงเรียนเลิกเรียนนะครับ
ใช่
รถเยอะ
รถเยอะ นี่กำลังเลิกเรียนแล้วเด็กน้อย อันนี้ เด็กกำลังเลิก
เที่ยวไม่ใช่ตอนเย็นพวกนักเรียนเขาชอบมาเที่ยวกัน
อืมเคลื่อนไหมคะเนาะ
มาเยอะไหม
มันก็ถามว่ามันเยอะไหมก็มันก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ส่วนมากเสาร์อาทิตย์จะเยอะ แก้ว <laughs> แก้ว อืมเด็กน้อยชอบเลย ทำไมอยู่อย่างนี้นะขอดูเสาร์อาทิตย์เถอะ นั่งรอเป็นแถวขอดูนะ แต่นี่เขาบอกว่าขุดเยอะอยู่ไหมนะ
เยอะ สะ
เขาบอกขุดสระด้วยลอกลอกด้วย อืม แต่ช่วงนี้ที่ก่อนนี่มันเคยมีเรื่องกันไงมันก็ค่อยเงียบๆเขื่อน โอ้ทำไมแต่ที่ก่อนนี้นะหลายย้อนไปเดือนปีที่แล้วอ่ะ กุมเอ้ยเดือนตุลาเงี้ยคนเยอะ ที่เคยมา เต็มเลยคน
โควิดด้วยอะไรมั้งนะครับ
ใช่โควิดเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากจะมาอีก โควิดเป็นเหตุ
แต่วิวสวยมากเลยเนาะ
ใช่ ถ้าเขาย้ายร้านค้าจากข้างในมาอยู่ข้างนอกนะจะ work เลยนะ
ตอนนี้เหรอ
ไม่ไม่ถ้าถ้าเขาจะย้ายออกมาเนาะ
ไม่มีฝั่งนี้นะครับ
ใช่ อันนี้เราไปปุ๊บเราต้องเข้าไปนู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ แล้วทางเขาแคบอีก
เออทางก็แคบอีกถ้าเขาย้ายมาทำไว้ข้างนอกนะ
ดีของเขา
พอดีเลยพอดีเลย ถ้ามาทำอยู่ข้างนอกนะสบายเลย
ตรงนั้นก็เป็น ถ้าทำแพ น่าจะคนเยอะกว่านี้
อืมถ้าทำแพ้แบบท่องเที่ยวเลยเนาะ
มันห้วยระไซอะไรเนาะ
เออ work เลยคนน่าจะเที่ยวเยอะ
วัยรุ่นก็ชอบเนาะ
ใช่ เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องห่วงนะถ้ามีเพ วัยรุ่น
นั่นเขาก็ปิดแล้วอ่ะผาตะรุงอ่ะ
เออผาตะลุงก็ปิดแล้ว
มีตรงไหนที่เที่ยวหมดแล้ว
ไม่มีเลย
นี่จี้ตูดมาแล้ว
อืมเนี่ยขาแรงแรงจริง สายจวดยีหลี พี่เล็กบอกจะโบกโบกให้เองจมอยู่แต่ไม่จม
จมหรอ
<laughs> พี่เล็กบอกขอจะคลิปเพิ่นแน่
อันนี้ก็จมมาเช้าผมไม่ช่วยเอาออก
ใช่ไหมจมเรื่องไหน
ตรงนี้เที่ยวสุดเกือบสุดท้ายตอนเที่ยงที่ไม่ได้มาถ่าย
เออ อ๋อ ก็
จมต้องปากทางนี่แหละ
อืมอ๋อตรงเนี้ยนะ
ครับ จม ล้อหน้าวะ นี่เขาถมอะไรสูงแท้เนาะ
เออเนี่ย สูงเกินนี่ คนบ้านข้างนี่อันนั้นเลยถ้าไม่มีกำแพงนี่จบเลย
ครับ พอฝนตกแล้วมันดินถล่ม
อืม นี่หน้าเข้าไปแล้ว
เคยตกตรงนี้เลย
เต็มร้อยเพียงให้อาจารย์โอไปตั้งแพ็คหนึ่งไม่รู้เอาไว้ไหน อู้หนืดอู้ นี่มีมีการจมรถแรงรถแรง พี่เล็ก พี่เล็กนี่ยิ้มเลย ไอ้จมตะเกียวเลยนะ ขอสักเที่ยวเถอะนะ โอ้เนี่ยครับจีตูดมาแล้ว <laughs> แรงจริงๆสายจวดเลย
จมแน่นอนอันนี้
ใช่ไหม
<laughs> จมแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกเดี๋ยวลงถ่ายตรงนี้วะ อู้มันอยู่มันยุบไหม
น่ะจมแน่นอนครับ
อืมไปโอเคพรุ่งนี้เจอกัน
ครับผมพี่สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเที่ยวหาใหม่
มาแล้วมาแล้ว
จบไหม น้องนนท์ครับไปสัมภาษณ์มาแล้วทำปั๊มมาใหม่ อ่ะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ <laughs> ไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ